สวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้ผมจอนนี่กองปราบกำลังจะพาทุกท่านมาดูที่บรรยากาศของทางน้ำนะครับ อยู่ที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับตอนนี้ทางทีมงานกองบังคับการปราบปรามเราได้ สำรวจแนวเส้นทางน้ำน้ำตอนนี้เอ่อล้นจากจังหวัด สกลนครนะครับเริ่มไหลลงมาที่นาแกอำเภอนาแกนะครับถนนเส้นทางจากสกลนครมาที่ตัวนาแกถนนตัดขาดนะครับต้องเลี่ยงผ่านเข้าอำเภอเต่างอยนะฮะเต่างอยและออกมาโคกศรีสุพรรณเพื่อจะมุ่งหน้าสู่อำเภอนาแกได้แล้วตอนนี้น้ำในอำเภอนาแกในบางส่วนของตำบลบางส่วนนะครับได้รับผลกระทบเป็นอย่างสูงนะครับนี่ครับบรรยากาศน้ำครับตอนนี้เป็นน้ำอะไรนะครับพี่
น้ำกำครับ
น้ำก่ำนะฮะน้ำก่ำตอนนี้มวลน้ำมันมายังไงพี่ตอนนี้
ก็มาจากหนองหานนะครับ
อ่า
มาจากหนองหานแล้วก็
อ่า ใหญ่ๆถ่ายรูปให้หน่อยอ่าเดี๋ยวคุยสัมภาษณ์กับเจ้าหน้าที่ อ่า
ผมเป็นไฟฟ้าครับ
อ๋อไฟฟ้าคือเอ่อน้ำมาจากหนองหานเลยครับ
ครับ
น้ำมาจากหนองหานนะครับหนองหานสกลนครนะครับเริ่มไหลทะลักไหลลงมานะ
หนองหานอุดรอุดรอุดร
เอ่อเอ่อเริ่มไหลมาที่จังหวัดนครพนมเลยนะครับเดี๋ยวนี้พาไปพบท่านนายอำเภอครับเดี๋ยวให้ท่านนายอำเภอ เล่าให้ฟังนะครับ บรรยากาศครับ น้ำเริ่มไหลนะครับน้ำมาที่ จังหวัดนครพนมอยู่หลายพื้นที่นะครับ
แรงมากแรงมาก
ท่านนายอำเภอครับสวัสดีครับขออนุญาต
แม่มาปลดให้ตัวนี้อยู่
เล่าข้อมูลน้ำให้กับพี่น้องฟังหน่อยครับวันนี้คือมวลน้ำมันมาแบบไหนยังไงครับ
คือปริมาณฝนที่ตกอยู่ที่
อ่าเอาไม่ใกล้หน่อย
เขาภูพานเขาภูพานนะครับ
อ่า
ก็ตกอยู่ประมาณวันละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ามิลลิเมตรนี่อยู่สามวัน
อ่า
ตกอีกสองร้อยกว่ามิลลิเมตรอีกวัน
อืม
ซึ่งไม่เคยปรากฏในลักษณะนี้มาในรอบตั้งแต่ปีสองพันสิบเจ็ด
อ่า
ก็ประมาณสี่สิบสามปีผ่านมา
สี่สามปีที่ผ่านมาครับ
เพราะฉะนั้นเราไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้ก็เคยไม่ได้เฝ้าระวัง
ครับ
นะครับ
ครับ
น้ำป่าทั้งหมดก็ไหลจากเขาภูพานลงมาที่สกลนคร
ครับ
เพราะที่ต่ำนะครับแล้วก็จะลงหนองหานโดยธรรมชาติทีนี้ปริมาณน้ำฝนที่มากขนาดนี้เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มันก็เลยทำให้เกิดการท่วมขังอยู่ที่เป็นอุทกภัยครั้งใหญ่ที่สกลนคร
ครับผม
แต่ว่าน้ำทั้งหมด
ครับ
ที่บริเวณหนองหาน
ครับ
ซึ่งเป็นจุดต่ำสุดของสกลนครน้ำทั้งหมด
ครับ
ก็จะต้องลงหนองหาน
อ่า
ตอนนี้น้ำในจังหวัดสกลนครส่วนหนึ่งลดลง
อ่า
แต่ในเขตเทศบาลที่เป็นจุดต่ำแล้วก็ใกล้กับระดับหนองหาน
ครับ
ยังไม่สามารถลงหนองหานได้เพราะน้ำในหนองหานก็ยังสูง
ทำไมแค่ไหนมันจะไม่ได้ยินอ่า
ครับ ล้นล้นสปินเวย์
อ่า
ประมาณสูงขึ้นมาจากสปินเวย์ประมาณ เมตรแปดสิบ
ครับ
น้ำทั้งหมดนะครับจะต้องไหลลงสู่ลำน้ำก่ำ
ครับ
เพื่อออกสู่แม่น้ำโขง
อ๋อ
ก็จะผ่านมาตั้งแต่โคกศรีสุพรรณโพนาแก้ว
ครับ ครับ
นะครับอำเภอ นาแก
นาแก
นะครับแล้วก็มาออกที่ท่าพนม
ครับ
ที่ประตูน้ำธรณีนฤมิต
ครับ
ซึ่งเป็นประตู ประตูระบายน้ำในโครงการ
ครับ
พัฒนาลุ่มน้ำ